<laughs> สวัสดีตุนตูนนะครับผม มาแล้วมาแล้วครับน้องทิพย์มาแล้ว อารมณ์เสียจัดอันเนี้ย พี่เมียดีครับ ผมยุ่งละ นอนเล่นจนผมยุ่งละ เจ้าไอสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ ขอฝรั่งหน่อย ขอฝรั่งหน่อย ว่าฝรั่ง พี่ก้อยขอบคุณครับผม สวัสดีพี่โอริโอนะครับ พี่โอหายไปไหนตั้งนาน น้องดั้มสวัสดีครับ พี่โอหายไปไหนนานฮะ <laughs> ผมทรงไรก็ไม่รู้ไปนอนแล้วมันก็เป็นแบบนี้เลย สวัสดีทุกคนนะครับผม สวัสดีครับ พี่โดนพี่สูบพี่เมย์แล้วสำนึกผิดไม่ทันเลย <laughs>
พอเจนนิเฟอร์ลองเอาภาพนี้ไปค้นหา
พี่โอหายไป ลลินบอกว่าพี่โอไปติด ช่องไหนอยู่หรือเปล่า ใช่ไหมล่ะ
ฉันก้าวเดินขึ้นไปบนขบวนสุดท้าย
กินฝรั่ง
และหาที่นั่งดีๆเพื่อจะมีคนข้างกาย เวลานี้ก็มีเพียงฟ้าที่เปลี่ยน
กินอะไรฝรั่งครับผม
สี ไป ทอดยาวเหลือ
ผมพังหมดแล้ว ผมไปนอนมา
หัวใจ รถขึ้นไปบนทาง
เห็นพี่โอลง story ว่าอะไรนะ ไปซื้อของ ไปซื้อของร้อยหนึ่งเหรอ แล้วที่เหลือเก้าร้อยคือทิ้งเหรอ ที่จริงน่าจะซื้อเก้าร้อยแล้วทิ้งหนึ่งร้อยนะ ผมยังรอ ขอบคุณครับพี่ก้อย ต้องให้น้องตามเองถึงมา ใช่ไหมพี่หนูเมย์
ฉันคิดว่ามันคงดีถ้าเราได้
กล้องสั่นหน่อยนะทุกคน
ห่างแต่ไม่ชิดจนเกินไปอาจทำให้ใจลอยไปถึงไหนถึงแดนดินใดที่ไหนก็ไม่ได้เตรียมดวงใจ กับเหตุการณ์
สวัสดีน้องดีมครับผม
ฉันคิด
ทุกคนทำอะไรอยู่อ่ะ
เราได้ลองรู้จักพูดจักและเธ
กินได้ตลอดเวลาเอออ้วนจะตายอยู่แล้ว พี่วารุณีสวัสดีครับ พี่หวานน่ารัก
มีเรื่องจะบอก
เพิ่งเลิกงานครับผมสู้ๆนะครับทุกคนพี่ๆทุกคนสู้ๆนะ
ถ้าเธอไม่รีบเธอก็ต้องรอต่อไปตลอดนะมันคงอีกนานขบวนต่อไปเขาถึงจะจอดรับถ้าเธอคิดถึงเธอก็ต้องเดินตรงเข้ามากอดครับแต่อย่าบอกนะว่าเธอชอบกันหรือจริงๆแล้วเธอแค่อยากให้ฉันไปอ้อนจังอ่ะ
แอบเสียดายมากเออพี่โอ้ทำไมไม่ซื้อสักเก้าร้อย จะได้ไม่เสียดายเกิน สวัสดีพี่ท็อปช็อปครับผมสวัสดีทุกคนเลย
ไม่อยากเห็นเธอไปควงมันฉันจะรอตรงนี้รออยู่ที่สถานีดวงจันทร์
นี่อุ้ยพี่โอส่งเหรอ เปิดดาวแรกให้เลยขอบคุณนะครับผม แต่ไม่คิดจนเกินไป
ทำให้ใจลอยไปถึงไหนถึงแดนดินใดที่ไหนก็ไม่ได้เตรียมดวงใจ กับเหตุการณ์นี้ฉันคิดว่ามันคงดี
หนวดกำลังขึ้นแล้วทุกคน สวัสดีลาลินนะครับผม <laughs> วันนี้มาทั้งลาลินมาทั้งพี่โอเลยวิน้องอาร์มขอบคุณครับ กินเก่งนะอย่างนี้เออนั่นนี่พี่จริงๆพอบอกว่าจะลดแล้วมันยิ่งกินนะพี่ก้อยขอบคุณนะครับอันยองอันยองเขาลาลิน ไม่พูดว่าจะลดดีกว่าพูดว่าจะลดแล้วยิ่งกิน ใช่ไหมที่รัก หน้าโหยอ่ะ ขอบคุณครับผมน้องสู่ขอบคุณครับ พี่หน้าใสจังใช้ครีมอะไรคะ อยากรู้ใช่ไหมไม่บอก
ทำแบบ ในระหว่างที่ฉันไม่อยู่
ขอบคุณหัวใจจากพี่ท็อปช็อปนะครับ อุ้ยสองดาวแล้ว
หมูหวานทำให้หมูหวานทำให้หมูหวาน
ทุกคนสั่นไหมกล้องสั่นไหม
ก็ไม่สั่นนะ
กล้องสั่นมากเลยอ่ะ
ไม่สั่น
สั่น มาดูดิ มีน้อยสวัสดีครับผม
มันจะสั่นได้ไงล่ะ
การ์ตูนทำอะไรอยู่
ไปดูได้อยู่
ติดลิขติดลิขสิทธิ์เหรอคะ
ในของขวัญ
หืม
ในของขวัญ
ไม่มี
นี่ไงแปดหมื่น
แปดแสนนานแล้วนะ
แล้วเบิกยัง เอาแล้วทำไมมันขึ้นอ่ะ
อุ้ยถ้าไม่เบิกมันได้เป็นแสน มันขึ้นมาตลอด
แล้วได้เท่าไหร่มาเนี่ย
ยังได้ไม่ถึงห้ายังได้ไม่ถึงห้าร้อยเลย ขอบคุณครับผมพี่ประจัน เขาโดนดูอยู่ <laughs> ไม่ทำงานเหรอ
อ่า
เออ
ไลฟ์เลย
หืม
ไลฟ์เลย
อะไรอะไรไม่เหอะถามว่าไม่ทำงานเหรอ
ก็ก็ไลฟ์เลย
เอ้า
ทำอะไร
เน็ตนิงกาเวอร์
เอาเป็นบ้าเลยทุกคนสองที่
ขอบคุณครับพี่โอสวัสดีสี่ร้อยสี่สิบคนครับ คนดูเยอะมาก เอาน้องมาหน่อยสิน้องทำการบ้านอยู่ครับ เมื่อกี้มาแล้วเห็นยังเห็นเห็นแค่ผม
กลัวคนเห็น
อย่ามา
กลัวคนเห็นไม่เข้า
พี่วารุณีสวัสดีครับ
กลัวคนเห็นไม่เข้า
ขอบคุณครับผมพี่ท็อปช็อป ไม่ได้อ่านเป็นใครบ้างเนี่ย นางลูกหมูมาดูยังโหลดแอปอยู่
ลูกหมูมันเป็นบ้า
โหลดแอปอยู่เหรอ
ลูกหมูมันเป็น
วิน้องสูได้สิบสองเท่าเลยอ่ะ มาแล้วคนน่ารักสวัสดีครับผม
กินกินได้ไง
น้องอาร์มขอบคุณครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว หัวเราหูฟังใส
อยู่ไหนอ่ะ
ที่เราให้หมัวเนาะ
อืม
เอาไม่เอากระเป๋าที่อยู่ไหน
อืม เฮ้ยพอนอนพอนอนเล่นแล้วผมมันอยู่ทรงเหมือนกันนะ ในกล้องอ่ะ น้องพอส
นี่
ฉันยามขอบคุณครับผมพี่พระจันทร์
หัวไม่ใช่ไฟฟ้า
น่ารักตลอดหนวดเริ่มขึ้นแล้วใช่ทุกคน หน้าไม่ค่อยโลนเท่าไหร่แล้วเริ่มมีเขาๆดำๆแล้ว ปากไม่ชมพูเลยวันนี้ โอ้โหรู้แล้ววันนี้ไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์
ไหน
<laughs> วันนี้ลืมใส่ฟิลเตอร์
ไหนมา เอาแล้วไปกินทำไมอ่ะ
มันอร่อยอ่ะ
ก็ฟันแดงเลย
นุ่นใครเรียกนุ่น ลืมใส่ฟิลเตอร์ว่าแล้วทำไมวันนี้หน้าไม่ขาวเลย
อะไร
เบื่อไหมอยากช็อปแต่ต้องเลือก
ใช้ส่วนลดส่งฟรี ใช้ส่งฟรี
ทำอะไร
ขอบคุณครับผมน้องอาร์มขอบคุณครับ
เลือกลดได้ถึงหกต่อกับส่วนลดช้อปปิ้งลาซาด้าฉีกทุกกฎลดพร้อมกันหลายชั้นไปช็อปกันเลยทุกช่วงแคมเปญ
ก็ค่ะ คอยนั่นไงก็พันแต่ตรงนั้นไง เนี่ยเอาอันขาวๆพันเฉยๆ
ไม่ใส่ยังหล่อเออว่าแล้วลืมใส่อะไรลืมใส่ฟิลเตอร์
ไม่ต้องหรอกเดี๋ยวมันก็เล่นขี้เกียจ
ใส่ฟิลเตอร์ดีกว่า
มันเขี่ยไปเนี่ยอยู่ในห้องมันเขี่ยเล่นกันเอาให้มันดิ
เอ้ยไม่ใส่ดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวลองใส่ดู
กับเธอหรือยัง
ห้องเจ
ว่าเธอน่ารัก
ว่าเธอสวยเกินใครทั้งหมดเลย
เป็นไฟ มันต้ม
ฉันถูกใจฉันเหลือเกิน
อุ้ยขาวเกินอ่ะ
เหมือนกินมันบดอ่ะ
ไม่เอาเอากล้องสดดีกว่า
บอกได้ไหมบ้านอยู่หนแห่งใด
ต้มดิ ต้มไปแล้วเหลือแค่บด
หรือว่าเจ้าเป็นดาวจากเมืองเหนือ
มันก็เกรวี่ปกติ อ๋อไม่มีหรอ
ไม่ใส่ก็หรอเออไม่ใส่แล้วพี่ ไม่ใส่ดีกว่าวันนี้
มันไม่ต้องใส่ก็ได้
คนสวยของเมืองภาคกลาง
ใส่เนยกินปกติ
หรือสาวงามของเมืองใต้
ไม่ใส่ยังหรอ
มันทำ
ก็ไม่ใส่ยังหรอเออไม่ใส่ไม่ใส่วันนี้เดี๋ยวผมใส่ให้ดูเห็นยังเมื่อกี้ ใส่แล้วแบบขาวเลยอ่ะ
น่ารักจัง
ขาวอัตโนมัติเลย
รู้ไหมเวลาที่เธอจ้องตา
ไม่ใส่ดีกว่า
ลองเอาขี้ป้ายหน้ามันเลยให้มันรู้สึกว่าแบบ
วิการ์ตูนส่งถั่วมาเหรอ
แอะ
ถ้าเธอไม่ว่าอะไรก็ยิ้มให้กัน
เลียที่หน้าตัวเองเลยเหรอ
พี่โออย่าลืมอย่าไปลืมตังค์ที่ไหนอีกนะคืนนี้ พี่วารุณีสวัสดีครับผม
อืม
พี่บีบีขอบคุณครับ
ไม่รู้ฉีดทุกวัน ฉีดทุกวัน
จริงๆเจ้าเอ๋ยรักจ
ฉีดทุกวัน
เอ๋ยเจ้าอูจะอีเจ้าเอาเช่น
จะให้มันมาล้างจานให้
ขอบคุณครับน้องอาร์ม
ชอบจริงๆ
คุยทุกคนตอนนี้ ของขวัญ
ให้เลี้ยง
ตอนนี้ขาดแค่ หกหมื่นแปด
ให้เลี้ยงด้วย
หกหมื่นแปดพันถั่ว
เลี้ยงน้อง
ขาดเยอะอ่ะน่าจะได้อะไรแค่เดือนนี้เดือนเดียว เพราะไม่ทันแล้วมั้งเหลือห้าวันละ
เราก็ซื้อข้าวมาทำกินนี่แหละ
นอน
จะได้ไม่ต้องออกไปซื้อข้างนอก คนเดียว
หรือว่าเจ้าเป็นดาวจากเมืองเหนือ
เจอ
หรืออีลา
เออไม่ได้เจอหรอก
คำแพงแดนอีสาน
ไม่รู้ มากี่โมงไม่รู้ไม่ได้เจอหรอก
คนสวยของเมืองภาคกลาง
หรือสาวงามของ
อือแค่
ค่อยไปซื้อชุดเด็ก
เมือง
<laughs> แค่
ทารกให้มัน
เออไปขายบ้านก่อน
ตรงตรง
อืม ขาดแค่หกหมื่นแปดทุกคน
เยอะ
น่าจะ
ชอบที่เธอเป็นเธอชอบเวลา
น่าจะได้อะไรแค่เดือนนี้เดือนเดียว แล้วก็
ไม่เวลาที่
เอสพีที
ต่อต่อผมโดนบล็อกสามวัน
แปดเก้า
เขินจริงๆเธอทำให้ใครคน
เอส พี ที แปดเก้าอย่าลืมแอดข้างหน้าด้วยนะครับ
หลงรักเธอ
ต่อต่อผมโดนบล็อกสามวันไม่ได้อะไร
ตรง
จนถึงวันที่ยี่สิบแปด
เป็นแมว ขาลากเหรอ
จนถึงวันที่ยี่สิบแปดสองทุ่ม
สักนิดนึง
สองทุ่มสี่สิบ
ใครสวยไหม
อย่าเพิ่งมองผ่านไปสนคนอื่นเพราะใจทั้งใจของคนคน
มันแสบตา ทำหน้าเป็นผู้หญิงเหรอ
มันยกให้เธอเป็นที่หนึ่ง ชอบจริงๆเจ้าเอ๋ย
เปลี่ยนเรื่องแล้วขอให้หนอนเจาะ
รักจริงๆล่ะเอ
วางมั่วซั่วขอให้มีแต่ฝุ่นขอให้มีแต่ไร
๋ย จะอูจะอีเจ้าเอาเช่นไร
ขอบคุณครับผม
ชอบจริงๆเธอเอ๋ย
ก็ต้องแปรงก่อนใส่ทุกครั้งอยู่แล้ว
รักจริงๆสาวเฮ้อ
ต้องพูด
ต้อง
เห็นเวลารีบก็หยิบไปเลยไง
พันพือเธอจึงเข้าใจ
ชอบจริงๆเจ้า
พี่แปรงก่อนตลอด
ไม่ใช่
เอ๋ยรักจริงๆ
จริง
เวลารีบออกจากห้องหยิบปุ๊บไปเลยแล้วก็ใส่เลย
ล่ะเอ๋ย จะอูจะอีเจ้าเอาเช่น
พี่หมูหวานกินได้ทุกอย่าง รวมทั้งพี่พอส
ชอบจริงๆเธอเอ๋ยรักจริงๆสาวเฮ้อต้องพูดพันเพื่อเธอจึงเข้าใจ
พอสอร่อยสุดละ เฮ้ย หยอกหยอกหยอก เดี๋ยวโดนด่า
ชอบจริงๆเจ้าเอ๋ยรักจริงๆล่ะเอ๋ยจะอูจะอีเจ้าเอาเช่นไร
ไม่ใช่ ผมพูด
ชอบจริงๆเธอเอ๋ยรักจริงๆสาวเฮ้อ
ผมพูด เบื่อตอตอปิดกั้นเก่งบล็อกก็เก่งเออ
ต้องพูดพันเพื่อเธอจึงเข้าใจ
ผมพูดไอ้นั้นไง อะไรนะลุ้นลุ้น iPhone สิบสาม Pro Max ไง อืม แล้วมันบอกว่าผมมาขายสินค้า
ตรงตรงเลยว่าชอบเธอ
ขายสินค้าอะไรอย่าง ที่จริงก็คือแบบช่วยพี่เปอร์ขายบัตรไงแล้วมัน
ชอบที่เธอเป็นเธอชอบเวลาเธอยิ้ม
แล้วบอกว่าให้ไปซื้อบัตรกันเดี๋ยวจะ ได้ลุ้น สิบสาม Pro Max มันบล็อกเลย
ไม่เวลาที่เธอจ้องตา
บ้าบอ
ฉันเขินจริงๆเธอทำให้ใครคนหนึ่งหลงรักเธอ
บอกว่า ใครซื้อบัตรเดี๋ยวจะได้ลุ้น สิบสาม iPhone สิบสาม Pro Max ผมพูดวนๆไป สามสี่รอบโดนบล็อกเลย
เติมเอสโซวันนี้
พรุ่งนี้วันอะไร
แล้วก็ดีดออกเลย
วันพุธเหรอ
รับแต้มไม่อั้นในบัตรเดียว
เดี๋ยวดู
<laughs> สามวันเนอะ
ไม่ว่า หรือเติมมากแถมต่ออายุได้ไม่
พี่มี่ขอบคุณครับผมวิพี่มี่ได้คืนแปดเท่าไหม
ซูเปอร์อีรับร้อยคะแนนและลุ้นรางวัลใหญ่ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ หกห้า
อะไรส่งข้อความไม่
จริงพี่โอผมเริ่มรำคาญแล้ว
ครบครันทุกความต้องการที่ฟู้ดแพนด้าไข่กาแฟสั่งได้ทุกอย่างดาวน์โหลดแอปแล้วสั่งเลย
ปิดกั้นโคตรเก่งเลยไอต่อต่อ อะไรที่รัก
รหัสไม่ถูกต้อง
อุ้ยได้คืนสิบอุ้ยสิบแปดเท่า
อ้าวทำไมรหัสไม่ถูกต้อง
อุ้ยอุ้ยทำไมวะ <laughs> ทุกคนทำไมวันนี้ในห้องมันแตกแบบนี้เลยอ่ะ สวัสดีหกร้อยคนนะครับ ทำไมคืนนี้กระดิ่งแตกทุกแตกทุกอันเลย
คืออะไรอ่ะ
ส่งแล้วเขาได้คืนทุกคนเลยอ่ะ <laughs> น้องอาร์มโดน
ส่งเท่าไหร่ก็ได้คืนเท่านั้นเหรอ
ได้มากกว่าเดิมด้วยเมื่อกี้ได้สิบแปดเท่าอ่ะน้องสัว
ส่งสิบก็ได้คืนร้อยแปดสิบนี่หรอ
อืม มันไม่ใช่ได้ง่ายๆนะ อ้าวเกลือแล้วพูดปุ๊บเกลือเลยทำไมพี่ไม่ได้เออพี่ท็อปช็อปไม่เคยได้
อุ้ยยังไม่ได้ลงคลิปขอบคุณ
ที่รักแล้วหนึ่งผมเรียกเล่นเนี่ยพวกแซวกันเล่นเฉยๆครับพี่
พี่เลย ลงคลิปขอบคุณของ
ขอบคุณครับพี่ลูกแพท
เขาถามมันได้หรือเปล่าจะหนูมีใครหรือยังถ้า
ได้แบบงงๆ
ส่งเลขบัญชีให้พี่ได้ไหมถ้าหนูไม่ใจร้ายอย่าทำร้ายแบบนี้จะได้ไหมตัวเล็กแบบไม่มีใครคล้ายคนไลดีหน่อยได้ไหม
กันเนี่ย
จะทักไปหาให้ไวแค่ใจที่ให้หนู
รัตนา
ให้หนูได้รู้ that's why I want to loving you จะมีแค่ you และ I
สวัสดีหกร้อยคนนะครับ
ให้เป็นแค่ฝันไปเอาตามที่หนูสบายใจเลยรอยยิ้มหนูเป็นตัวทำละลายขอเป็นสถานะ
ดูบ้างได้ไหมพี่ก้อย <laughs> พี่ก้อยได้หนึ่งเท่าเหรอ
เชื่อลองดู พี่ไม่อยากมองหนูเป็นได้แค่น้องหัวใจ
อุ้ยแต่วันนี้แตกเยอะจริงนะว่าไม่ได้เด้อห้องผมไม่เกลือนะวันเนี้ย
คู่ครองครอบครองใจ
แน่จริงก็ส่ง แน่จริงก็เล่นให้ถึงหกหมื่นแปดสิ ขาดเยอะอ่ะอุ้ยเจ็ดเท่า เชื่อพี่ชอบคิดเหมือนกันขอบคุณนะครับผมพี่มี่ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนเลยครับพี่ก้อยขอบคุณครับ
พี่ก็ละลายทั้งหัวใจ
พี่ลูกแพทขอบคุณนะครับ
ง่ายๆคือพี่ชอบหนู คนนี้จอง
พี่เห็นข้อความพี่ลูกหมูไหมคะเม้นเยอะเอ้าจริงไหมนี่ไหน ลูกหมูมาเหรอการ์ตูน ไม่มีไม่มีเมนลูกหมูสักอันเดียวเลยทุกคน พี่แอมสวัสดีครับ ไม่มีเลยไม่มีลองลองไม่มีลูกหมูสักอันหนึ่งนะทุกคน ฝากบอกลูกหมูหน่อย
ลองคิดถึงหนูสักครั้ง
วันนี้พี่ได้ทุกรอบงงๆ ลูกหมูเม้นแล้วไม่ขึ้นเลยลูกหมูไม่ขึ้นสักอันเดียว พี่แอมสวัสดีครับขอบคุณนะครับ พี่มี่ขอบคุณครับผมขอบคุณทุกคนเลย ลูกหมูตัวจี๊ดนี่เหรอ ไม่ใช่ดิไหนวะ ฝากบอกลูกหมูหน่อยว่าเม้นไม่ขึ้นนะ อุ้ยน้ำลายยืด
จะบอกว่าชอบแค่หนูและชอบจนเกินห้ามใจและสวัสดีครับพ่อตาสวัสดีครับ
น้องสู่ขอบคุณครับคนดูเยอะมากอ่ะทุกคน พี่พี่กินข้าวยังทุกคนกินข้าวยังครับผมน้องๆ พี่หมวดสวัสดีค่ะสวัสดีครับไอ้เต้าพี่ครีมสวัสดีครับ พี่เป็นตาแซบหลาย คืออะไรแล้วนะตาแซบ
น่ากิน
น่ากินเหรอพี่พระจันทร์ขอบคุณครับ
อร่อย
พี่อาร์มขอบคุณครับอร่อยไหมเธอ อร่อยไหมน้องพอด ฮะ พี่อร่อยไหม
ไม่รู้
เห็นพ่อชอบเอ้ยชอบกิน โดนด่า โดนด่าแน่ครับ
เดี๋ยวคนก็คิดไปผิดละ
โยเกิร์ตเมจิบัลแกเรียแบบ
ว้า
แบบขวดเนื้อเข้มข้นดื่มง่ายมีจุลินทรีย์ดี
เรียกพี่แล้วล่ะเอ้ยน้องอาร์มขอบคุณครับน้องสู่ขอบคุณนะอุ้ยน้องสู่ได้คืนทุกอันเลยอ่ะได้สิบเท่าทุกอันเลยอ่ะ
โยเกิร์ต กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้
สวัสดีพี่บุมบุมอุ้ยกินยังไงให้เลอะปากเนี่ย
ไม่มีน้ำตาล
กินเหมือนเด็กน้อยเลย
ดื่มแล้วดูดีไม่มีพลาดด้วยอาซาอิเบอร์รี่
พี่โบมาเลยครับพี่แอมขอบคุณครับ
Double Active ใหม่แมนซัมอาซาอิเบอร์รี่ดูดีไม่มีพลาด
เห็นพี่ลูกหมูพิมพ์ว่าจัดห้องเสร็จเดี๋ยวโทร เอาเออลืม
จัดห้องเลย หมูหวานไม่ได้เก็บอะไรสักอย่างเลย จัดห้องอะไรเห็นนั่งเล่นอยู่อย่างเดียว
เธอก็อย่าบอกเขาดิ ไปขายปราสาทก่อนนะต่อต่อโดนบล็อกแล้ว
มีแต่เราเก็บ เหนื่อยก็เหนื่อย
จริงพี่หนูเมย์เลย
พี่หนูเมย์รอมาส่งให้พรนี่
ปราสาทเอ้ย อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ พี่บุ๋มขอบคุณครับต๊อกต๊อกผมโดนบล็อกไปแล้ว
รอมาส่งให้พรเลย
ก็เข้ารอส่งให้เธอกันไง
เดี๋ยวขอผ่อนงานกัน
ไม่ใช่วันนี้
จะส่งวันไหนเดี๋ยวขึ้นเลย
ขอบคุณครับพี่แอมน้องอาร์มขอบคุณครับ ในยามอ่ะพี่บูมขอบคุณนะครับทุกคน พี่ลูกมูบอกว่าอีพอดว่าอะไรฉันอะไร ลูกหูมันหูเพี้ยน มันนึกว่ามันนึกว่าพอดด่าอะไรมัน
ด่าดิ
มันเธอด่าหรือไง
เออมันเป็นอีพวกเล่ร่อน พวกไม่อยู่กับที่กับทาง นี่แต่สักพักมันก็บินไปนู่นบินไปนี่นั่งรถไปนู่นไปนี่กูนึกว่ารถขนหมู
อ๋อเขาบอกว่ารอเปิดตัวแล้วจะส่งปราสาท
น่าจะไม่ได้ส่งหรอก ลูกหมูช่วงช่วงนี้เก็บตัวดีๆแล้วมึงแบบ กูเอาไปขายนะช่วงนี้ยิ่งจนๆอยู่
อุ้ยสวัสดีเจ็ดร้อยห้าคนนะครับ so cute ขอบคุณครับผม
อย่าให้เจอเดี๋ยวกูเอามีดแทงคอให้ดู
พี่กินผมจะได้เป็นนิรันดร์ ทุกคนครับผมฝากด้วยนะครับผมตอนนี้นะครับถั่วขาดอีกแค่หกหมื่นแปดพันถั่วนะครับ แค่นะครับ เหลือเวลาอีก หกวันยี่ห้ายี่หกยี่เจ็ดยี่แปด ยี่เก้าสามสิบสามเอ็ด เหลือเวลาอีกหกวัน
อีกนิดเดียวนะครับ
ขอบคุณน้อง ดานะครับผม
ขอใช้สมาธิหน่อยนะจ๊ะ
ตาซาระอี
ทำงานแล้ว
ครับที่รัก เขาใส่ใส่หู
ทำงานก่อน
ใส่หูฟังอยู่ไม่ได้ยิน
ผมอย่าปากแข็งอย่าทำอย่างนั้นเลย ผมรู้มันไม่เหมาะสมแต่จังหวะนี้มันต้องเคลียร์ให้ชัดเลยไม่ต้องทำเฉยรีบมาจ้อง
แค่แค่อีกเดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะมาสิงในนี้เยอะเยอะแล้วนะผมจะมาสิงวันละสองรอบนะเพราะว่าต่อต่อผมโดนบอกไปละ
อุ้ย อุ้ยพูดไม่ได้ด้วย
วันเกิดพี่เปอร์ไลฟ์สดช่วงไหนครับยังไม่รู้เลยครับผมน้องสู่ขอบคุณครับ
จริงเหรอ
อย่าเพิ่งใจร้ายอย่าเพิ่งใจร้ายเด็กมันวันกับพี่ก็ใจบ้างไหมขอบคุณนะครับพี่ลูกแพทขอบคุณครับไม่เห็นเม้นลูกหมูสักเม้นเดียวเลยนะฝากบอกลูกหมูด้วยนะ ว่าพี่มีแฟนหรือยัง อายุพี่ขนาดนี้ผมว่ามีแฟนเป็นพันแล้ว ต้องขายบ้านแล้วแหละหมูหวานเออมันขาดเยอะอ่ะพี่ ก็ เออก็ไม่ได้ไหลแล้วอ่ะเดือนหน้า เขาไม่ให้ไหลละน่าจะได้ไหลแค่เดือนเดียวอ่ะ ไปก่อนได้ครับน้องอาร์มสู้ๆนะผมขอให้สอบได้นะ พี่แอมขอบคุณครับ ผมรู้พี่ก็ชอบผม อย่าขอดูพี่พอสหน่อยเพราะทำการบ้านอยู่ครับผม
ส่วนถึงจะจะ
น้องดาวขอบคุณครับ
กลับไป ให้มาศึกษาอีกครั้งหนึ่งสี่ตัวสี่สี่เก้าตัวหนึ่งห้า
พี่แอมขอบคุณนะครับ หนูมาช้าแต่มาชัวร์นะครับพี่ อุ้ยน้องอาร์มก่อนไปใช่ไหม
ว่า
พี่ท็อปหลับบันยังละลินพี่โอหลับหมดแล้วเหรอ
อะไรนะ
นี่ทุกคนผมอยากมีผมด้านหลังตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยที่มันเป็นเงาดำ
ไม่ได้ยิน เหมือนกัน ว่า แล้ว คือมีเต็มอยู่
ขอบคุณพี่บูมนะครับผม เฮ้ยทุกคนคนดูจะแปดร้อยแล้วอ่ะ
เยอะไหม
ในนี้คือเยอะมาก
เยอะสุดเท่าไหร่
เลเจนด์บอยเอสซีไกฟิสิกมาแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องเซาการเซางานมาฟังแหน่จ้า
เนี่ยประมาณนี้แหละ ช่องอื่นคนดูร้อยหนึ่ง ไม่ถึงร้อยก็มี พี่บูมขอบคุณนะครับ อยากจะมีต้องเชิญมาเป็นสะใภ้แม่เราดิแล้วมันจะมีอยู่ไหมไอ้คนที่ลิดกว่าเฮียอีกขอบคุณนะครับน้องแพรวา พี่กุ้งสวัสดีครับผม จะกิน เค เอฟ ซี หรือกินไก่ในบอนชอนจะคอยกล่อมหนูในยามตื่นหรือยามนอนจะฟังพิลาบกาบหรือจะฟังบทลามก่อนค่าเทอมหนูไม่มีก็บอกเฮียเดี๋ยวเฮียจัดได้ไอโฟนหนูล้านหลังก็บอกเฮีย
เดี๋ยวเฮียจัดได้กระเป๋าหรือกุชชี่ก็บอกเฮียถ้าหนูอยากได้ไม่ต้องเกรงใจเฮียหนูอยากได้เฮียก็อยากให้
สั่นไหมสั่นเนาะปวดหัวไหมทุกคน เฮ้ยส่งหนึ่งได้สิบเท่าเลยเหรอพี่แอม ส่งกระดิ่งอันเดียวอ่ะนะได้สิบเท่าอ่ะ เป็นไปได้ไงนี่
อืม
เฮ้ยมันเป็นไปได้ไงอะครับทุกคน สวัสดีครับสวัสดีครับผมพี่ก้อยขอบคุณครับ พี่ก้อยได้แค่เท่าเดียวตลอดอ่ะ